คุณครับเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับบอกเบอร์แล้วก็ระบบมาเลยครับ
คือผมจำเบอร์ไม่ได้อะครับไม่แน่ใจอะครับ
อ้าว ถ้าเราไม่รู้เบอร์นะครับหรือว่าจำได้แต่ไม่แน่ใจเนี่ยแต่พอรู้ระบบเราก็สามารถกดได้ตามนี้เลยนะครับ AIS กดดอกจัน545สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก dtac กดดอกจัน102สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ทรูมูฟ กดดอกจัน933สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
คือผมจำอะไรไม่ได้เลยครับไม่แน่ใจครับเบอร์ก็จำไม่ได้ระบบก็จำไม่ได้ครับ
ถ้าจำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็กดสุ่มไปเลยครับอันไหนได้ก็เอาอันนั้น โทรออก ไม่ถูกต้องแสดงว่าไม่ใช่สี่เหลี่ยมโทรออก sorry ไม่ใช่สี่เหลี่ยมโทรออก นี่ครับ คุณคือลูกค้า AIS One to Call หมายเลขนะครับทีนี้เราก็รู้เบอร์แล้วนะครับ
โอเคครับอันนั้นแหละครับใช่เลยครับเติมได้เลยครับ
เป็นไงบ้างครับง่ายไหมครับวิธีดูเบอร์โทรศัพท์มือถือของตัวเองในโทรศัพท์มือถือนะครับถ้าชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยครับอยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มเติมสามารถแนะนำมาที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ